อ่า มาทานกันครับมาทานกันครับเพื่อนๆครับอ่ามื้อเด็ดมื้ออร่อยของผมนะครับผม นี่ครับอร่อยอร่อยนะครับ ให้เห็นกันเลยนะครับอ่านะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อ่าอร่อยอร่อยนะครับมาอร่อยด้วยกันนะครับ สูตรทำง่ายสไตล์เด็กหอนะครับผมเป็นคลิปสั้นแซ่บอร่อยมากนะครับยำวุ้นเส้นใส่หมูยอนะครับแฮชแท็กต้อม ชาแนล ห้าสาม แฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเมนูแซ่บๆเมนูอร่อยก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับมื้อนี้มายำหมูยอนะครับคลิปสั้นๆนะครับผมนี่ครับอ่าหมูยอหั่นพอดีคำนะครับแล้วก็ลวกในน้ำร้อนนะครับแล้วก็วุ้นเส้นก็เหมือนกันนะครับลวกให้เขานุ่มนะครับอ่าแล้วก็ขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะครับ อ่าแล้วก็มีพริกโขกนะครับอ่าพริกซ้วนพริกแดงนะครับโขกรวมกันนะครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่ไหนนะครับอ่าแล้วก็น้ำมะนาวนะครับบีบไว้นะครับ อ่าส่วนนี้ก็หอมหัวใหญ่นะครับผมมะเขือเทศนะครับผมอ่าแล้วก็มีใบขึ้นช่ายนะครับ อ่านี่ครับแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมี ซอสพริกศรีราชานะครับผมน้ำปลาทิพรสผงปรุงรสแล้วก็พริกป่นนะครับอ่านี่ครับเดี๋ยวในในถ้วยนี้ก็จะเป็นน้ำยำนะครับน้ำยำที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันเลยนะครับ อ่าเตรียมนะครับเตรียมนะครับเตรียมนะครับ นี่ครับเมื่อใส่น้ำยำเสร็จนะครับก็ตามด้วยผงปรุงรสแล้วก็พริกป่นนะครับตามด้วยมะนาวนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับอ่า อ่าแล้วก็ตามด้วยพริกที่เราโขลกไปนะครับนี่ครับใส่ไปเลยนะครับ ครับตามด้วยน้ำปลาหน่อยนะครับ ปลาทิพรสของเรานะครับไม่คาวด้วยนะครับ อ่าและตามด้วยซอสพริกศรีราชานะครับเพิ่มสีสันและความเผ็ดจัดจ้านนะครับผม ความหอมอร่อยนะครับผม นี่ครับคนไปคนไปคนไปนะครับให้ละลายนะครับให้เข้าเนื้อกันนะครับ นี่ครับ อ่าตามด้วยใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววุ้นเส้นก็จะดูดน้ำยำแล้วนะครับผม ว้าวน่ากินมากเลยครับน่ากินมากเลยนะครับ ครับตามด้วยหมูยอนะครับที่เราลวกแล้วนะครับอ่าลวกด้วยน้ำต้มเดือดเดือดนะครับผม นี่ครับหน้าหม่ำหน้าหม่ำมากมากครับผม อ่านะครับใกล้แล้วใกล้จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะใส่ผักอีกทีนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเลยนะครับสำหรับยำวุ้นเส้นใส่หมูยอนะครับผมอ่าใส่ผักแล้วนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับผมมะเขือเทศนะครับผม อ่าแล้วก็ตามด้วยใบขึ้นช่ายนะครับผมนี่ครับได้แล้วครับได้แล้วครับ อ่า มาแซบ มาแซบมาแซบมาแซบกันนะครับเรียกว่าแซบนัวแซบนัวนะครับผมอ่า ชามเบ้อเร่อเลยนะครับ เป็นกับแกล้มก็อร่อยเป็นกับข้าวก็เยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับเผ็ดจัดจ้านนะครับเผ็ดจัดจ้านถูกปากด้วยนะครับผม อ่า มาทานกันครับมาทานกันครับเพื่อนๆครับอ่ามื้อเด็ดมื้ออร่อยของผมนะครับผม นี่ครับอร่อยอร่อยนะครับ ให้เห็นกันเลยนะครับอ่านะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อ่าอร่อยอร่อยนะครับมาอร่อยด้วยกันนะครับ ครับใส่จานแล้วนะครับใส่จานเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับน่าทานไหมครับน่าทานไหมครับ อ่ามาลองทำตามสูตรของผมเลยนะครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับอะไรที่มีอยู่ในตู้เย็นนะครับออกมายำได้เลยนะครับอ่านะครับ ขอบคุณมากครับพ่อบ้านแม่บ้านมือใหม่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับยำวุ้นเส้นใส่หมูยอที่แซ่บแซ่บนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมน่าทานใช่ไหมครับอ่าก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ